ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Drive Up TH วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV สายพันธุ์แกร่งที่ได้รับการพัฒนาและออกแบบโดยคนไทยเพื่อคนไทยไทรุง TR Transformer 2026 รถยนต์อเนกประสงค์ดีไซน์สไตล์ทหารที่ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่งน่าเกรงขาม แต่ยังมาพร้อมความหรูหราทันสมัยและเหมาะสำหรับทุกสภาพถนนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือพื้นที่ห่างไกล ไทรุง TR Transformer 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น TR Transformer ไว้อย่างเต็มเปี่ยมด้วยรูปลักษณ์ที่ดูดุดันบึกบึนและแข็งแรงแบบที่หลายคนชื่นชอบ รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ได้รับการปรับปรุงให้ตอบโจทย์ทั้งในด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตัวถังภายนอกมาในสีเขียวสไตล์ทหารแบบด้าน ซึ่งเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถอย่างชัดเจน เส้นสายและเหลี่ยมมุมของตัวรถยังคงเน้นความเหลี่ยม แข็งแรงและดูทรงพลังทุกมุมมอง ด้านหน้าของ TR Transformer 2026 โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้าน ที่มีโลโก้ไทรุงอย่างชัดเจนผสานกับไฟหน้าแบบเลดทรงเหลี่ยมให้ความรู้สึกเหมือนยานเกราะสุดล้ำสมัย กันชนหน้าขนาดใหญ่เสริมด้วยวัสดุเหล็กพิเศษ รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมและยังติดตั้งไฟตัดหมอกที่พร้อมใช้งานในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมกับบันไดข้างแบบ built-in และโป่งล้อขนาดใหญ่ที่ครอบล้อออฟโรดขนาด 17 นิ้วหุ้มด้วยยางแบบ mud terrain เพิ่มความพร้อมสำหรับการขับขี่ในเส้นทางวิบากหรือออฟโรด หลังคารถติดตั้ง roof rack ขนาดใหญ่รองรับสัมภาระเพิ่มเติมสำหรับการเดินทางไกล เช่นเต็นท์ กล่องเก็บของ หรืออุปกรณ์ตั้งแคมป์ ส่วนด้านท้ายของ TR Transformer 2026 ติดตั้งยางอะไหล่แบบเต็มขนาดไว้บริเวณประตูหลัง พร้อมกล้องมองหลังและไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมที่เข้ากันได้ดีกับดีไซน์โดยรวม บานประตูด้านท้ายเปิดได้แบบสองฝั่ง และให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังอย่างกว้างขวาง โดยสามารถปรับเบาะแถวหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกด้วย เปิดเข้ามาภายในห้องโดยสารเราจะพบกับการออกแบบภายในที่หรูหราและทันสมัย เบาะหนังแท้คุณภาพสูงสีดำตัดเย็บด้วยด้ายสีเขียวเข้มให้ความรู้สึกพรีเมียม ภายในกว้างขวางนั่งสบายรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเบาะทุกแถวสามารถปรับเอนได้อย่างอิสระ มีช่องแอร์และช่องชาร์จไฟ USB ให้ครบทุกที่นั่ง แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทาง GPS และการเชื่อมต่อบลูทูธควบคุมได้ทั้งจากพวงมาลัยและหน้าจอ โดยแผงควบคุมต่างๆ ยังใช้วัสดุโลหะให้ความรู้สึกแข็งแกร่งในทุกสัมผัส จอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ และมีปุ่มสั่งงานระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ ซ้ายขวาพร้อมระบบกรองอากาศ HEPA สำหรับผู้ที่มีอาการแพ้หรือเดินทางในพื้นที่มีฝุ่นเยอะ เสริมด้วยระบบเสียงระดับพรีเมียมแบบ surround 360 องศาจากลำโพงรอบคันให้ประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้น ด้านระบบความปลอดภัย Tyrant TR Transformer 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนมุมอับสายตา DSM กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ระบบควบคุมการทรงตัว ESC และถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความอุ่นใจในทุกการเดินทาง ขุมพลังของรถรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น 2H 4H หรือ 4L ทำให้รถคันนี้สามารถลุยได้ทุกเส้นทาง ทั้งทางลูกรังโคลนหรือแม้แต่ข้ามลำธาร ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยล์สปริงและด้านหลังแบบแหนบซ้อนเพื่อความแข็งแกร่งในการบรรทุก และรองรับแรงกระแทกอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งชุดยกช่วงล่าง lift kit สำหรับสายแต่งที่ต้องการความสูงพิเศษ ราคาของ Tyrant TR Transformer 2026 เริ่มต้นประมาณ 1,650,000 บาทสำหรับรุ่นมาตรฐาน และสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมตามความต้องการของลูกค้า เช่นการเลือกอุปกรณ์เสริมชุดแต่งรอบคันไฟสปอตไลท์ snorkel กล่องเก็บของท้ายรถและอื่นๆ ซึ่งราคาสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับการสั่งผลิตเฉพาะทางของแต่ละคัน Tyrant TR Transformer 2026 จึงไม่ใช่เพียงรถยนต์แต่เป็นพาหนะที่แสดงออกถึงตัวตนของผู้ขับขี่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่าง ชอบการเดินทางผจญภัย และต้องการความแกร่งแบบไทยแท้ โดยที่ยังคงความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหา SUV ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และต้องการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ของคนไทย รถคันนี้คือคำตอบที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ